สวัสดีครับ นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ <laughs> ห่างหายกันไปนานนะวันนี้ก็จะเอาพระเก่าๆโบราณนะครับที่ ผมสะสมไว้นะครับ ทั้งเนื้อดินเนื้อชินนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะทยอยให้ชมนะครับ แต่ช่วงนี้คงไม่ไม่ค่อยมีเวลาตัดต่อแบบ เป็นพันเอ็กนะครับ <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแฟนคลับที่ติดติดตามรับชมรายการนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับ เรียกว่าเป็น ปุหนังของสุพรรณนะครับ เป็นงานแบบ ลักษณะหล่อโบราณนะครับ สังเกตได้จาก ปุ่มเม็ดๆเนี่ยพวกนี้นะครับเกิดจากความร้อนนะครับ ไม่เสถียรนะครับมันเลยเกิดเป็น ปุ่มๆขึ้นมาเป็นปุดๆนะครับบริเวณอกก็ มีให้เห็นเหมือนกันนะครับ นี่นะครับแล้วก็ทั้งทั้งองค์นี้คร่ำทองไว้นะครับ ก็มีคราบดิน คราบ อ่า คราบความแบบไงอ่าสกปรกสกปรก ความเก่านะครับแต่ก็ไม่ได้ทำความสะอาดนะครับปล่อยให้มันเป็นเดิมๆอย่างเงี้ยนะครับ เอ่อโปะ โปะปุนะครับที่เรียกกันปรุหนังก็คือบางคนคิดว่ามันเหมือนหนังตะลุงนะครับ แต่ว่าศัพท์ทางจริงๆอันนี้ถามจากเจ้าหน้าที่ที่ดูแลพิพิธภัณฑ์ ทางอยุธยานะครับหรือว่าทาง สามเจ้าสามพระยานะครับจำชื่อไม่ได้นะครับ <laughs> พอดี อาจารย์ผมเขาก็เป็นเพื่อนคุยกับพวกคนที่ดูแลพิพิธภัณฑ์นะครับ ถ้าเป็นของวัดประดู่เนี่ยจะมียางนะเหมือนกาวนะครับ ปุนี้ก็คือปุก็คือปะหรือโปะนะครับก็คือติด ปุปะเนี่ยครับ หนังนี่ก็คือ เอ่อมันเป็นการแบบติดผนังโบสถ์ พวกนี้ครับผนังโบสถ์ผนังเจดีย์เอ่อในกุนะที่สร้างไว้แล้วก็บรรจุพวกเอ่อ วัตถุมงคลสร้างไว้นะครับของไม่ว่าจะเป็นของเอ่อ พวกเจ้าเท้าพญาเจ้าใหญ่ในโตคุณพระคุณเจ้านะครับ สร้างไว้ก็บางทีก็จะ เอาไว้ติดกับผนังโบสถ์ติดกับผนังเอ่อกรุเจเอ่อเจดีย์นะครับวิหารต่างๆนะครับ สร้างที่บรรจุไว้นะครับ สรุปแล้วก็คือพระปุหนังนี้ก็คือพระติดผนังโบสถ์นะครับหรือว่าวิหารหรือว่าในเจดีย์นะครับ อันนี้จาก คนที่ดูแลพิพิธภัณฑ์เขาเล่าให้ฟังนะครับตอนแรกผมเข้าใจว่ามันเหมือนอาจจะเป็นเหมือนหนังตะลุงนะครับ เลยเรียกว่าปุหนังเอาไว้เชิดกันอย่างเงี้ยนะครับแต่จริงๆมันไม่ใช่นะครับ ปุนี้ก็คือโปะหรือปะนะครับ ที่เราหรือว่า มันคือการเอาไว้ติดนะครับ ปุปะ เนี่ยติดกับผนังโบสถ์อย่างเงี้ยนะครับติด แต่ว่าถ้าเป็นผมผมมีอยู่ประมาณสาว สององค์นะครับ ของเอ่อ ไม่ใช่ของวัดไทยสวรรค์นะแต่เป็นของเอ่อ จำชื่อไม่ได้เฉยเลยนะครับ <laughs> วัดประดู่นะครับ ประดู่ทรงธรรมนะครับ วัดประดู่นี่ ถ้าใครมีเครื่องรางวัดประดู่สมัยอยุธยานี่ถือว่าแรงนะครับ เพราะว่า เป็นตำรับตำราพระเวทปลุกเสกของลงเครื่องราชทั้ง พราหมณ์คณาจารย์พระนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเกจิในสมัยอยุธยาต่างๆ ท่านก็จะเอ่อมาทำเครื่องราชนะครับ เครื่องออกรบดาบ หอกปืน ปืนใหญ่ ปืนสั้นนะครับ ของทางราชสำนักในอยุธยาครับ ก็จะมีไง แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็นของทางสุพรรณบุรีครับ เป็นเอ่อปรุหนังทางสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้นี่ก็น่าจะแงะออกมาจากโบสถ์นะครับเนี่ย พวกโบสถ์วิหารนะครับเนี่ย เนี่ยครับ อันนี้เกิดจากความร้อนนะครับ มัน เป็นหล่อแบบโบราณนะ มักจะเห็นนะครับ เป็นเหมือนเม็ดไข่ปลาจุดๆอย่างเงี้ยนะครับ มันเป็นการแบบความร้อนมันเทคโนโลยีสมัยก่อนนะครับ บางทีมันไม่ค่อยเสถียรนะครับ อันนี้ผมไม่กล้าเอาไปเลี่ยมหรือว่า แม้กระทั่งเลี่ยมกรอบเงินนี้ก็ยังระแวงนะ เพราะมันเป็นตะกั่วนะครับ เป็นตะกั่ว ไม่ได้ผสมดีบุก ไม่ได้ผสมแร่เงินเลยนะครับ มันเลยแบบเปราะมากเลยครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ คือไม่กล้าเลยครับตรงนี้สำหรับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวซูมให้ดูครับความสวยงาม นี่มีจมูกมีปากยิ้มนะครับ ช่วงนี้ขออภัยนะพอดี เป็นเป็นหนี้นอกระบบนะครับ ก็เลยหาเงินใช้ เจ้าหนี้นะครับ หาเงินใช้เจ้าแม่นะครับ พอดีไปยืมกู้เงินเจ้าแม่มานะครับ ก็เหลือ เหลือ สี่พัน บาทสุดท้ายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็เลยชิวๆนะครับ ตอนแรกติด เท่าไหร่อ่ะ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ เกือบ ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็เอ่อ เป็นหนี้กยศนะครับ ตอนเรียนนะครับ <laughs> กู้มานะครับ มันโควิดนะครับ มันก็เลยแบบ หาเงินใช้หนี้ไม่ทันนะครับ เป็นหนี้นอกระบบด้วยนะครับ ก็เลย วุ่นๆหน่อยนะครับช่วงนี้ แต่ว่าเริ่มโอเคแล้วครับ ช่วงโควิดบางคนอาจจะตกงานหาเงินไม่ได้ แต่ว่าผมนี่อาศัยคุณพระคุณเจ้านะครับ อำนาจเอ่อครูบาอาจารย์นะครับ เลย <laughs> หาเงินได้นะครับ ไม่ อาจจะสวนทางกับชาวโลกหน่อยนะครับ <laughs> จากมีหนี้ก็หนี้ก็จะหมดแล้ว เหลือสี่ เหลือ สี่พัน บาทสุดท้ายนะครับ แล้วก็เหลืออีก สี่พัน บาทสุดท้าย แล้วก็เดี๋ยวไปใช้กยศครับ แล้วก็หมดแล้วครับ คือคนนักศึกษาที่จบมาใหม่นี่ก็น่าเห็นใจนะครับ คือแบบ เป็นวัยที่กำลังก่อร่างสร้างตัวนะครับ กำลังออกบ้านออกรถ นะครับ ก่อร่างสร้างตัวมาเจอเศรษฐกิจพิษโควิด อ่า แล้วก็ การบริหารงานที่ล่าช้าของ เอ่อ ทางภาครัฐนะครับ ที่อาจจะปรับปรับตัวไม่ได้หรือรับมือไม่ทันนะครับ เพราะว่า เอ่อ ก็ไม่ว่ากันเนาะ แต่อันไหนไม่ดีมันก็ต้องว่ากันแหละ มันจะเป็นกลางตลอดไปไม่ได้ครับ ก็คืออะไรผิดก็ว่าผิดนะครับ ก็ ส่วนมากก็ล่าช้านะครับ ทางรัฐบาลนะครับ แต่ก็ยังเยียวยาอยู่นะครับ ก็ถือว่ายังดีนะครับมสี่สิบอะไรที่ ลงทะเบียนที่เซเว่นได้เงินคนละหมื่นนะ อันนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ ผมก็ไม่รู้เรื่องครับ <laughs> มัวแต่ทำงานหาเงินใช้หนี้นะครับ ไม่รู้เรื่องเลย ตั้งหมื่นหนึ่งนะ ผมก็ไม่ได้นะครับ <laughs> ก็ไม่เป็นไรครับ ก็รู้สึกว่ายังมีคนไม่ได้เยอะนะครับ คนไม่รู้ ใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ จริงๆมันคือภาษีพวกเราแหละครับ ควรได้รับทุกคนอย่าง เอ่อ เพื่อน เพื่อนเพื่อนพี่น้องผมที่ทำงานอยู่เกาหลีอย่าง เอ่อ ญี่ปุ่นอย่างเงี้ยครับ ญี่ปุ่นนี่เขา ให้เงินเลยนะครับ คือเขาไม่ เขาไม่อยากให้ เอ่อ ร้านตายนะครับ ไม่เหมือนรัฐบาลไทยนะครับ ใจร้ายนะครับ แบบปล่อยแบบตามมีตามเกิดนะครับ ใครมีร้านอาหารร้านอะไรเขาโอ้เขาเยียวยาเต็มที่ครับ ที่ไทยไม่มีนะครับ แม้กระทั่งเกาหลี แม้กระทั่งลาวนะครับ ก็ยัง เอ่อ จับไปฉีดวัคซีนดีๆนะครับ โมเดอร์นา ไฟเซอร์ มีให้เลือกครับ คนที่ทำงานที่เกาหลีนะครับ พวกเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ผมเอง ทำอยู่นู่น เขาบอกชิลสบายหาเงินคล่องครับ รัฐบาลเขาปรับตัวเร็วนะครับ นี่ผมปรับสีนะครับ โทนสี อ่า อย่างนี้ดีกว่านะครับ น่าจะ ใกล้เคียงกับองค์จริงมากนะครับ นี่นะครับ ก็ให้เห็นนะ อันนี้ก็เป็นเกิดจากการหล่อนะครับ มันก็จะผิวไม่เรียบนะครับ เป็นตะปุ่มตะป่ำนะครับ หายากนะครับองค์นี้ แต่ผมก็ยังพอเห็นมีในเน็ตนะ แต่ขององค์ของผมจะพิเศษหน่อยครับ คือคร่ำทองนะครับ หายากครับ คือเมื่อ ยี่สิบสามสิบ ปีที่แล้ว สี่สิบ ปีแล้วก็ซื้อองค์เป็นแสนสมัยนี้ก็พุ่งเป็นล้านนะครับ องค์แบบนี้ เนี่ยนะครับ คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ <laughs> นี่นะครับ เดี๋ยวซูมเข้าให้ดูนะครับ นี่นะครับ เนี่ยงานคร่ำทองนะครับ คร่ำไว้สวยมากนะครับ เป็นทองเหรางนคร ทองแบบทองค่อนข้างจะเป็นทองคำบริสุทธิ์นะครับเนี่ย ขนาดเป็นแบบเก่านะครับเนี่ยยังเห็นแบบสุกสกาวนะครับ เป็นทองคำโบราณนะครับ ไม่ได้ผสม เอ่อ ไม่ค่อยไม่แบบค่อนข้างจะบริสุทธิ์นะครับ ไม่เหมือนทองปัจจุบันนะครับ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันทำให้สีทองดูหม่นๆนะ แต่อันนี้สุกสกาวนะครับ ทองหรดาษนะครับ เหรางนคร เออ อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> เห็นอาจารย์ผมชอบเรียกอยู่นะครับ นี่นะครับ อันนี้หน้าเป็น ตอนแรกผมดูก็เหมือนอู่ทองนะครับ ตอนแรกก็นึกว่ายังไงของอยุธยา แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เป็นของสุพรรณนะครับ นี่นะครับ คือการสร้างพระปรุหนังนี่อาจจะมาจากทางสุพรรณภูมินะครับ อาจจะมาจาก แคว้นของ สุพรรณนะครับ แล้วก็แพร่หลายเข้ามาในอยุธยาตอนต้นยุคอู่ทองนะครับ นี่ก็เป็นข้อมูลใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันจากครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็คนดูแลพิพิธภัณฑ์นะครับ ทาง ตอนนี้ก็ คือแบบกำลังเจาะลึกนะครับ เป็นนักโบราณคดี นักนักวิชาการแบบ เจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วผมอะ <laughs> เหลืออีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือไปสถานที่จริงแล้ว แล้วก็ไปขุดอันนั้นนะจะผมก็จะกลายเป็นเต็มเต็มตัวแล้วนะครับ แต่บางกุบางกุก็แรงนะครับ เอาปืนยิงกุนี่ปืนยังไม่ออกนะแต่บางกุขุดออกมาแล้วยิงนี่ก็กระจายนะครับ เพราะว่าบางกุเขาก็ไม่ได้ปลุกเสกไว้นะครับ เขาแค่ทำบรรจุ บรรจุไว้เฉยครับ บรรจุแบบ ไว้แบบ เป็นเอ่อ เป็นให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน องค์ หรือว่าอะไรเงี้ยครับ ให้ไว้ให้ชนรุ่นหลังดูนะครับ ก็จะมีหลายเคสนะครับที่สร้างนะครับ แต่บางกุนี่ก็ปลุกเสกแล้วก็ เอ่อบรรจุไว้ในกุอัญเชิญเทพเทวดามาร่วมปลุกเสกโอ้วันนั้นแรงครับ ถ้าไม่ทำขอขมาดีๆนี่ซวยนะครับ อย่างพระอยุธยาองค์นึงเก่ามากเลยครับ เอาปืนยิงก็แตก <laughs> เคลี้ยงไปเอาแบบเอาดาบฟันเอาอะไรหักพังหมด <laughs> เพราะว่าเขาไม่ได้ปลุกเสกเอ่อบรรจุไว้เขาแค่สร้างเอ่อเป็น เอ่อสร้างบรรจุไว้เฉยนะครับ เพื่อให้ครบเอ่อองค์ องค์ธรรมนะครับ ตามเคล็ดนะครับ ความเชื่อของเอ่อคนโบราณนะครับ แต่กุในที่ปลุกเสกเนี่ยมันจะแรงนะครับ บางทีมี ผีหลวงผีเจ้าดูแลรักษานะครับ ต้อง ไปทำเล่นๆไม่ได้นะครับ ของพวกนี้ต้อง ศึกษามี ภูมิความรู้ด้านพวกนี้โดยตรงนะครับ ถึงจะ อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ไม่งั้นมันจะทำอะไรไม่เจริญนะครับ ก็ฝากคิดไว้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมาแชร์เรื่องปรุหนังนี่แหละครับ ก็คลิปนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวผมเอาองค์อื่นมาให้ดูนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ